อังคารคลุมโปง Podcast
ขึ้นดอย นอนกางเต็นท์ สวรรค์ของคนรักธรรมชาติ แต่สิ่งที่ได้คือประสบการณ์ความหลอนที่คุณต้นจะลืมไม่ลง คืนกางเต็นท์
ก็ไปเที่ยวกับพี่ๆที่รู้จักแล้วก็สนิทกันนะฮะก็คือเอ่อไปนอนกันที่บนดอยแห่งหนึ่งขออนุญาตไม่บอกที่นะครับบนดอยแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะฮะแล้วก็ก็เลยเอออ่ะนอนบนดอยมันก็ต้องกางเต็นท์กางอะไรนอนกันก็เลยอ่ะลงกันว่าเดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์นอนกันดีกว่าก็คือจะไม่ไปอยู่บ้านนะฮะก็พอเลือกสถานที่ได้แล้วเนี่ยอ่ะโอเคเราตกลงกันว่าเออเดี๋ยวจะกางกันตรงเนี้ยซึ่งช่วงนั้นเนี่ยครับพี่มันเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างเงียบสงบคือที่เนี่ยคนไม่พลุกพล่านคือเราดูมาหลายๆที่แล้วว่าเฮ้ยตรงนั้นคนเยอะตรงนี้คนเยอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนเยอะเนี่ยมันจะดูวุ่นวายไปแล้วอีกอย่างหนึ่งกลุ่มที่เราไปเนี่ยก็จะมีลูกของพี่เขาไปด้วยก็เลยคิดว่าถ้าคนเยอะเนี่ยก็น่าจะไม่เหมาะก็พอไปถึงที่นี่ก็เป็นเวลาช่วงบ่ายๆนะครับประมาณสักสองสามโมงก็หาทำเลกางเต็นท์กันอ่าเป็นเต็นท์สองหลังนะครับไปด้วยกันทั้งหมดเนี่ยห้าคนก็จะมีต้นมีเอ่อพี่อีกสามคนแล้วก็เขาก็เอาลูกเขาไปอีกคนหนึ่งก็จะมีผู้ชายทั้งหมดสามคนผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็มีลูกพี่เขาคนหนึ่งก็เอ่อพอเราไปที่เนี่ยปุ๊บเนี่ยบริเวณที่เราเลือกกางเต็นท์เนี่ยที่เนี่ยวันนั้นเนี่ยมีอยู่ประมาณแค่สามที่หลังเองครับพี่คือคนไม่เยอะพอกางเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยเราก็หากิจกรรมหาอะไรทำกันทำนู่นทำนี่เดินดูถ่ายรูปเดินอะไรไปกันตามภาษานะฮะเพราะว่าเพิ่งเคยไปที่นั่นครั้งแรกก็ค่อนข้างจะตื่นตาตื่นใจอยู่บนยอดดอยสูงก็ตอนนั้นก็กางเสร็จก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงหกโมงครับพี่เดินถ่ายรูปอะไรกันไปเรื่อยๆจนจนมืดแหละระหว่างที่นั่งเล่นนั่งคุยกันไปอะไรเนี่ยเต็นท์ถัดไปจากเราเนี่ยข้างบนเนี่ยต้องบอกอีกอย่างนึงว่าบริเวณที่กลางเนี่ยลักษณะการเขาเนี่ยจะเขาจะเป็นแบ่งเป็นขั้นๆที่เป็นขั้นๆอ่าขั้นข้างบนเนี่ยมารู้ทีหลังว่าเป็นลุงเป็นลุงกับป้าที่เป็นเอ่อเป็นข้าราชการแล้วเขาก็เสียแล้วนะฮะแล้วเขาก็ออกขับรถเที่ยวตระเวนไปทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับก็วันนั้นก็ไปเจอกันก็พออะไรเสร็จแล้วเนี่ยไปทำความรู้จักถ่ายรูปทำทำอะไรเสร็จเนี่ยก็สักพักนึงอากาศก็เริ่มเย็นแล้วทีเนี้ยพอหลังจากที่ปิ้งย่างกินอะไรทำอะไรเสร็จแล้วนะฮะก็เข้าเต็นท์ใครเต็นท์มันดีกว่าเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงหน้าหนาวพอดีนะพี่สามสี่ทุ่มเนี่ยก็เริ่มเย็นแล้วมันมาไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยก็ตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยสะดุ้งตื่นดูเวลาก็เป็นประมาณเที่ยงคืนคือเหมือนเหมือนเหมือนได้ยินเสียงว่ามีคนเนี่ยเดินอยู่รอบบริเวณเต็นท์นะพี่เราก็อ่าตื่นแล้วก็มองก็เป็นเงาคนจริงนะเดินอยู่ประมาณสองสามคนก็ไม่ได้คิดอะไรพอเดินรอบๆเต็นท์เสร็จปุ๊บก็นอนต่อไปอีกแป๊บหนึ่งทีนี้เริ่มปวดฉี่คือเริ่มรู้สึกว่านอนไม่ได้แล้วก็เลยทำให้ต้องลุกไปเข้าห้องน้ำไอตอนที่ลุกไปเข้าห้องน้ำเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนกลัวผีพี่ปลุกรุ่นพี่ที่นอนอยู่ด้วยกันเนี่ยให้ไปเป็นเพื่อนแต่ปรากฏว่าเขาไม่ตื่นก็เลยอ่ะตัดสินใจไปคนเดียวอ่าลักษณะบริเวณห้องน้ำเนี่ยก็คือจะอยู่
อืม อา ครับ
ถัดจากเต็นท์เราไปประมาณ ห้าหกร้อย เมตรนะครับก็ตอนที่เดินไปเนี่ยพอลุกขึ้นไปมองไปในห้องน้ำเนี่ยเห็นเป็นลุงแก่ๆเดินอยู่ตรงบริเวณห้องน้ำเนี่ยคนหนึ่งคือเหมือนเดินหายไปอะพี่ไอ้เราก็คิดว่าคงเป็นเต็นท์อื่นแน่ๆเลยคงแบบว่าเออลุงกับแกก็คงมาเข้าห้องน้ำแหละอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพอเดินลงไปถึงห้องน้ำเนี่ยมันก็จะมีห้องน้ำเนี่ยอยู่สองห้องแล้วก็เป็นห้องอาบน้ำเนี่ยอยู่สองห้องพอเดินเข้าไปปุ๊บปรากฏว่าไม่มีใครใช้ห้องน้ำเลยพี่คือไม่มีคนเลยตอนแรกคิดว่าอ่ะเดี๋ยวเดินลงมาเนี่ยต้องเจอลุงเนี่ยเข้าห้องน้ำอยู่แน่เลยปรากฏว่าพอเดินไปอ้าวลุงก็ไม่มีห้องน้ำก็ไม่มีใครเข้าเอ๊ยยังไงก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะฮะพอหลังจากที่ทำเอ่อทำธุระทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็เดินกลับเข้าเต็นท์ทีเนี้ยบริเวณทางผ่านครับพี่เออมันก็จะต้องผ่านส่วนที่เป็นแปลงพวกผักกาดหอมพวกกระหล่ำอะไรอย่างเงี้ยฮะที่พวก
อือฮึ
อืม
เอ่อพวกทางแถบภาคเหนือเขาปลูกไว้นะครับพอเราเดินผ่านเนี่ยเราก็รู้สึกแปลกตาแปลกใจเพราะเราไม่เคยเห็นพอเดินไปใกล้ๆเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าเหมือนมีคนเนี่ยกำลังก้มก้มเก็บเก็บพวกกระหล่ำไอ้พวกผักกาดเนี่ยนะประมาณ สามสี่ คนเป็นเหมือนพวกชาวเขาอ่ะพี่แต่งตัวอย่างนั้นเลยก็ กำลังเก็บอยู่สายคือมันเหมือนก็เดินไปก็ยังนึกเอออ๋อเขาเก็บผลผลิตกันช่วงนี้นี่เองพวกชาวเขาอะไรอย่างเงี้ยพอเดินไปใกล้ๆพี่จังหวะที่แสงจันทร์สาดส่องลงมาเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นพอเดินไปใกล้ๆเขาเนี่ยปรากฏว่าทั้งสี่คนเนี่ยไม่มีหน้า
ว้าย
คือ บนใบหน้าเขาเนี่ยไม่มีหูไม่มีตาไม่มีจมูกไม่มีปากอะพี่คือเหมือนหน้าหุ่นนะครับพี่เอ้ยก็ตกใจแล้วอ้าวทำไมไม่มีหน้าไม่มีตาอะไรเงี้ยคือตอนนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าเอ้ยตาฝาดหรือเปล่าก็คือแบบว่าอาจจะแบบเพิ่งตื่นมาอะไรเงี้ยก็ก็ขยี้ตาก็กำลังก็เลยทีนี้มองไปอีกปรากฏว่าพอมองไปอีกเนี่ยก็ไม่มีอีกพี่ทีเนี้ย
อืมอืม
อืม
พอเราเห็นว่ามันแปลกแล้วเราก็จะรีบเดินเข้าเต็นท์แล้วปรากฏว่าจังหวะที่จะเดินไปใกล้เขาเนี่ยทั้งสี่คนเนี่ยเขาวิ่งหนีไปวิ่งไปทางบริเวณเอ่อสันเขาอะพี่ผมก็พอเห็นวิ่งหนีไปปุ๊บอ่ะไอ้เราก็กลัวเขาก็กลัวผมก็เลยรีบไปปลุกรุ่นพี่เนี่ยวิ่งออกมาดูพี่เมื่อกี้เจออะไรก็ไม่รู้อะคือแบบตอนนั้นก็ตกใจซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยรุ่นพี่ผมตื่นมาพอดีเขาบอกว่าเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนแบบมาวิ่งมาอะไรอยู่อย่างเงี้ยรอบบริเวณนั้นเหมือนกันเขาก็เลย
อืม
อืม
ตื่นมาดูพอตื่นมาดูปุ๊บเราก็เลยรีบวิ่งออกไปดูกันไอ้ตรงบริเวณที่เขาวิ่งไปนะครับก็เห็นทั้งสี่คนเนี้ยวิ่งแต่ไม่ใช่วิ่งแบบสองขาเหมือนมนุษย์นะพี่
วิ่งยังไง
ลักษณะการวิ่งเป็นวิ่งสี่ขาครับ
ฮะแต่เหมือนคนแต่วิ่งสี่ขา
คือตอนนั้นเนี่ยคือไม่รู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรคือลักษณะคล้ายๆเหมือนเหมือนลิงอะพี่คือแบบเวลาวิ่งอย่างนั้นอะพอเห็นวิ่งสี่ขาเสร็จปุ๊บผมเอาแล้วแล้ววิ่งไปไอ้ตรงบริเวณที่ตรงที่ข้างล่างมันเป็นเหวอะครับไอ้ที่รู้เพราะว่าตอนก่อนหน้าที่เรามาถึงเนี่ยเราก็เดินถ่ายรูปเดินดูบริเวณนั้นกันซึ่งไอ้ตรงเนี้ยยังไงคนก็ไม่มีทางลงไปได้แน่นอนข้างล่างไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นพวกป่าดงดิบอะพี่คือแบบเหมือนเป็นเหวไปข้างล่างอะแล้วเขาวิ่งลงไปสี่คนเลยอะ
ผีกะผีอะไรอย่างเงี้ยแบบผีกะผีมาอืม
พอ เออ นั่นแหละมั้งครับจากนั้นเสร็จปุ๊บพวกผมก็เลยก็รู้แล้วว่าเจออะไรก็รีบวิ่งเข้ามานอนในเต็นท์แล้วทีนี้ก็เลยนอนคุมโปงนอนอธิษฐานเออขอเจ้าป่าเจ้าเขาลูกมาใส่นอนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่ามารบกวนอย่ามาทำร้ายเลยพอนอนไปสักพักหนึ่งเนี่ยคราวเนี้ยเหมือนมีลมอ่ะพัดมาเต็นท์ผมอะเขย่าลมพัดมาวูบนึงพัดมาวูบนึงแล้วเหมือนแบบมีเสียงรอยเท้าคนมาวิ่งรอบๆเต็นท์ผมอะพี่รอยเท้าคนแบบสามสี่คนน่ะวิ่ง
อืม
อืม
รอบๆเต็นท์รอบๆเต็นท์น่ะแล้ว พร้อมกับพอนอนไปสักพักนึงเนี่ยพอคลุมโปงเนี่ยคือคือเริ่มทั้งผมทั้งพี่เนี่ยคือเริ่มเริ่มไม่กล้าเปิดผ้ามาดูแล้วว่าว่าเจอกับอะไรอยู่ว่าเผชิญกับอะไรอยู่
อืม
สักพักหนึ่งมีลมลอดเข้ามาในเต็นท์แล้วมีเสียงพูดตามลมมานะครับเข้ามาว่าไม่กลัวผีเหรอ
อา อืม
อืมพูดอย่างเงี้ยพี่คือประเด็นคือทั้งผมทั้งพี่ทั้งทั้งสองคนเนี่ยได้ยินเหมือนกันเลยว่าไอ้เสียงที่มาตามลมเนี่ยมันลอยมาถามว่าไม่กลัวผีเหรออยู่อย่างเงี้ยพี่คือจนสุดท้ายเนี่ยผมกับพี่เนี่ยคือหลับไปตอนไหนก็ก็ไม่รู้ตัวจนตอนเช้าตื่นมาเนี่ยก็เลยไปเล่าให้พี่อีกเต็นท์นึงฟังแล้วก็จังหวะที่ลุงลุงที่ผมบอกว่าเป็นข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยฮะที่อยู่เต็นท์ถัดไปเนี่ยก็เดินไปก็เจอกันก็คุยกันเขาก็บอกเออดีนะหนุ่มมีพาพ่อพาอะไรมาเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกฮะพาพ่อพาพ่อคืออะไรครับลุงเขาบอกว่าอ้าวก็เมื่อวานเนี่ยตอนที่ลุงนั่งดูเต็นท์เราเนี่ยที่ลุงกับป้านั่งดูเนี่ยลุงก็เห็นว่ามีผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งเนี่ยวนเวียนเดินวนเวียนนั่งอะไรอยู่กับพวกกับพวกกลุ่มพวกหนูเนี่ยลุงก็ยังบอกป้าเลยบอกเออดีเนาะถ้าเรามีลูกเนี่ยสักวันหนึ่งลูกเราก็คงพามาเที่ยวอย่างนี้เหมือนกันคือลุงเนี่ยเขาเขาเห็นว่ามีเป็นเป็นผู้ชายแก่ๆเนี่ยอยู่บริเวณสองเต็นท์เราเนี่ยเดินมาเดินไปเดินมาเขาก็คิดว่าเป็นเออพาพ่อมาเที่ยวหรือเปล่าตื่นไปเข้าห้องน้ำอ่ะก็เจอเป็นผู้ชายแก่ๆเดินอยู่บริเวณห้องน้ำอ่ะแต่พอไปถึงอ่ะก็ไม่เจออะไรแล้วนั่นแหละครับจากนั้นเนี่ยเก็บข้าวของเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยผมก็เลยรีบกลับกันออกมาจากที่นั่นเลยเนี่ยฮะเรื่องราวก็มีประมาณนี้ครับพี่
อืม เออ
อังคารคลุมโปง Podcast